ส้มโอทองดีต้นนี้ดกโพดครับ ก็เลยมาแต่งกิ่งออก ปิดหน่วยออกนำ รากดินก็มีครับ อันนี้ปิดย้อนออกครับ มันหลายโพดเดี๋ยวมันสิตาย ในสวนดกอยู่ต้นเดียวนี่แหละวะครับ ได้ปุ๋ยหยังบ่ครับต้นนี้ ปุ๋ยขี้ไก่ได้บ่ ที่มักปุ๋ยขี้ไก่ที่ นั่นก็กองไว้พุ่นอีกครับ แต่เสียดายอยู่ แต่ว่าต้องเอาออกมันหลายโพด ที่เลี้ยงลูกบ่ไหว ต้นบ่ใหญ่เทียน เลยย้อนออก ที่ออกอยู่ครับ ยังอีกหลายโพดอยู่ คันทุกต้นดกคือต้นนี้คือสิดีอยู่ครับ